สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการ พาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับ วันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยครับ ไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยคุณผู้ฟัง เป็นเรื่องราวที่มีการเปิดตัวโคราชโมเดลนะครับ เพื่อแก้ปัญหาเด็กนอกระบบการศึกษา เดินหน้าพัฒนาคนทำงานกับเยาวชนนะครับ หรือว่า Youth Worker ยกระดับการดูแลเด็กและเยาวชน Thailand Zero Dropout นะครับ แล้วก็ชูศูนย์ดิจิทัลชุมชน แหล่งเรียนรู้ก่อนขยายผลทั่วประเทศนะครับ โดยทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรี และในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวงดีอีนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประธานในการเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการฝึกอบรมสมรรถนะบุคคลตามมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพอาชีพผู้ทำงานกับเยาวชนหรือว่า Youth Worker ตามแนวทางโคราชโมเดลนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีก็บอกว่าการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรในอาชีพผู้ทำงานร่วมกับเด็กและเยาวชนหรือว่า Youth Worker ในครั้งนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นเนื่องจากรัฐบาลเล็งเห็นนะครับว่าบุคลากรกลุ่มนี้ก็คือคนสำคัญแหละครับที่จะช่วยค้นหาแล้วก็จัดทำแผนการดูแลช่วยเหลือรายกรณีของเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาหรือมีทางเลือกในการมีอาชีพมีรายได้แล้วก็สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ได้อย่างเป็นรูปธรรมอันเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยเพื่อแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบนะครับการศึกษาเนี่ยให้กลายเป็นศูนย์หรือว่า Thailand Zero Dropout นะครับได้อย่างยั่งยืนซึ่งก็ถือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะครับรัฐบาลก็เล็งเห็นนะครับถึงความสำคัญในเรื่องราวนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษานะครับซึ่งต้องอาศัยการบูรณาการในการทำงานร่วมกันจากหลากหลายหน่วยงานนะครับทั้งภาครัฐเอกชนจึงเป็นแนวความคิดนะครับในการที่จะสร้างตัวอย่างที่ดีในระดับพื้นที่นะครับโดยเริ่มจากโคราชโมเดลนะครับซึ่งในส่วนของคณะกรรมการด้านการศึกษาเนี่ยนะครับก็ได้มีมติเห็นชอบแนวทางในการพัฒนาผู้ทำงานกับเยาวชนหรือว่า Youth Worker เนี่ยเป็นอีกหนึ่งกลไกนะครับที่เรียกว่าสำคัญแล้วครับที่ช่วยแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาแล้วก็ได้มอบหมายนะครับให้สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาระดับจังหวัดพัฒนาเรื่องนี้นะครับร่วมกับองค์การยูนิเซฟประเทศไทยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับโดยเริ่มต้นทำงานในจังหวัดนครราชสีมาหรือที่เรียกกันว่าโคราชโมเดลนะครับก่อนที่จะขยายผลให้ครอบคลุมทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดในลำดับต่อไปนั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยสำหรับในส่วนของ Youth Worker เนี่ยนะครับก็จะมุ่งเน้นการทำงานสนับสนุนเยาวชนที่มีอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ปีโดยมีลักษณะการทำงานในรูปแบบกระบวนการส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยพัฒนาและก็เติบโตด้วยการนำเยาวชนมาเป็นหุ้นส่วนของการพัฒนาร่วมกับสหวิชาชีพต่างๆที่ทำงานกับเยาวชนนะครับซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ยบรรลุเป้าหมายและผลลัพธ์ของตัวเองควบคู่กับการส่งเสริมความสัมพันธ์เชิงบวกและก็ยอมรับคุณค่าของเด็กและเยาวชนในสังคมด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยบทบาทของ Youth Worker นะครับนับเป็นผู้สนับสนุนช่วยสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับเด็กและเยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้ค้นพบศักยภาพตนเองนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นผู้ที่เชื่อมโยงระหว่างเด็กและเยาวชนครอบครัวชุมชนและก็โอกาสทางการศึกษาให้เด็กและเยาวชนสามารถที่จะเข้าถึงสวัสดิการและก็ทรัพยากรที่จำเป็นได้นะครับเป็นผู้คุ้มครองปกป้องจากความเสี่ยงหรือว่าปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเป็นผู้ฟังผู้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำที่เหมาะสมนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจและกำลังใจโดย Youth Worker เนี่ยอาจจะเป็นเยาวชนที่เคยเป็นเด็กนอกระบบมาก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นผู้ที่ทำงานช่วยเหลือจึงมีความเข้าใจและเป็นคนเปิดประตูโอกาสบานใหม่ในการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้เป็นทุนมนุษย์ของประเทศชาติต่อไปได้เป็นอย่างดีนะครับเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการฝึกอบรมสมรรถนะบุคคลตามมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพอาชีพผู้ทำงานกับเยาวชนนำร่องโคราชโมเดลในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญในการช่วยพัฒนามาตรฐานอาชีพและก็คุณวุฒิวิชาชีพในสาขาอาชีพผู้ทำงานกับเยาวชนนะครับหรือว่าที่เรียกกันว่า Youth Worker เนี่ยนะครับให้มีทักษะแล้วก็ความสามารถในการที่จะเข้าถึงแล้วก็เข้าใจเยาวชนส่งผลให้การทำงานร่วมกับเด็กและเยาวชนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นตลอดจนเนี่ยต้องใช้ในส่วนของหน่วยงานที่มีอยู่ในพื้นที่ทั่วประเทศเลยครับก็คือศูนย์ดิจิทัลชุมชนมาเป็นเครื่องมือในการให้เด็กและก็เยาวชนเนี่ยเข้าถึงการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลายได้อย่างสะดวกนั่นเองนะครับซึ่งจากข้อมูลของเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจำนวน สองหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบหก คนนะครับแนวทางโคราชโมเดลนะครับจะทำให้เด็กและก็เยาวชนนอกระบบการศึกษาเนี่ยได้รับการติดตามและดูแลให้เข้าสู่ระบบการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆที่ยืดหยุ่นเหมาะสมทั้งออนไซต์และออนไลน์โดยสามารถที่จะสร้างตารางการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับโดยสามารถใช้ศูนย์ดิจิทัลชุมชนเนี่ยทั่วจังหวัดนะครับทางการศึกษาทั่วจังหวัดนครราชสีมาหรือเข้ารับการฝึกอบรมอาชีพเพื่อได้การรับรองคุณวุฒิวิชาชีพที่เทียบเคียงได้กับคุณวุฒิทางการศึกษานะครับซึ่งการฝึกอบรมและก็การเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการทำงานนั้นเนี่ยก็จะสามารถเก็บสะสมไว้ในระบบ Competency Credit Bank นะครับหรือว่าการแลกเปลี่ยนพร้อมถ่ายโอนในการต่อยอดพัฒนาตนเองได้อย่างเป็นระบบนะครับพร้อมทั้งเชื่อมโยงสู่การจ้างงานแล้วก็มีรายได้ตามแนวทาง Learn to Earn ต่อไปนะครับทั้งนี้ในการฝึกอบรมอาชีพก็ยังถือเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการเตรียมบุคลากรรองรับการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกนครราชสีมาหรือโคราชเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง อีกด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูกันนะครับ ในส่วนของรัฐบาลที่ยืนยันที่จะไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟในพื้นที่ประกาศเป็นพื้นที่อพยพนะครับ ซึ่งบิลค่าน้ำค่าไฟในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมเนี่ยหากจ่ายเดือนกรกฎาคมไปแล้วจะดำเนินการหักยอดในเดือนกันยายนทันทีนะครับ ส่วนกลุ่มที่เพิ่งได้รับใบแจ้งหนี้เนี่ยไม่ต้องจ่ายนะครับ ขณะที่รัฐบาลเนี่ยรับรายงานซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนได้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ให้ครอบครัวเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติโดยเร็ว ทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและในฐานะคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทกเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการรายงานความคืบหน้าในการติดตามการให้ความช่วยเหลือประชาชนและก็บ้านเรือนที่รับความเสียหายจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยได้ดำเนินการซ่อมแซมแล้วเนี่ยกว่า สี่ร้อย หลังคาเรือนจากทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้า หลังคาเรือนนะครับ ซึ่งที่เหลือเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการซ่อมแซมที่รับความเสียหายไม่มากนักนะครับ ประมาณ สองร้อย กว่าหลังคาเรือน ทั้งนี้เนี่ยอธิบดีกรมการปกครองได้รับรายงานจากฝ่ายปกครองในพื้นที่จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากอาวุธของกัมพูชานะครับที่ยิงถล่มเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนโดยรัฐบาลเนี่ยได้กำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ทำการซ่อมแซมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนรวมทั้งลงพื้นที่สำรวจแล้วก็ประเมินค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่บ้านเรือนเนี่ยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ทั้งนี้เนี่ยรัฐบาลได้อำนวยความสะดวกในการใช้งบประมาณจากหลายภาคส่วนอาทิกระทรวงมหาดไทยโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกองทุนสำนักนายกนะครับสภากาชาดไทยแล้วก็เงินบริจาคพบว่า บ้านและก็ที่อยู่อาศัยประจำนะครับได้รับความเสียหายในพื้นที่ สี่ จังหวัดเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้า หลังนะครับเสียหายทั้งหลังเนี่ยเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรวม สี่สิบเอ็ด หลังเสียหายมากนะครับก็คือเสียหายไป สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรวมจำนวน หกสิบห้า หลังแล้วก็เสียหายน้อยก็น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสียหายนะจำนวนรวม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังนะครับรวมดำเนินการซ่อมเสร็จไปแล้วเนี่ยนะครับกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วก็อยู่ระหว่างการซ่อมแซมเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบสี่ หลังนั่นเองนะครับส่วนการนำเสนอข่าวชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ที่อพยพกลับจากศูนย์พักพิงภายหลังสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็ได้รับใบแจ้งค่าไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้นก็ขอยืนยันว่าทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับได้มีข้อสั่งการงดเว้นเก็บค่าไฟและค่าน้ำประจำเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมนะครับในพื้นที่ประกาศเป็นพื้นที่อพยพไปแล้วดังนั้นเนี่ยผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่จึงไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าในใบแจ้งค่าไฟฟ้าและหากกรณีชำระไปแล้วเนี่ยนะครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะดำเนินการคืนเงินโดยนำไปหักจากค่าไฟฟ้าในเดือนถัดไปได้นะครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่ง งสองเก้า นะครับ พี อี เอ Contact Center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของข่าวคราวที่หลายๆคนเนี่ยติดตามกันนะครับโดยเฉพาะข่าวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยหลายคนติดตามมากเกินไปนะครับบางทีก็เกิดความเครียดนะครับรัฐบาลก็แนะแนวทางในการดูแลสุขภาพจิตนะครับรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองเน้นย้ำในส่วนของการสร้างความเข้าใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันในสังคมนะครับ สามารถที่จะปรึกษาเรื่องราวของความเครียดต่างๆเหล่านี้ได้นะครับโดยทางด้านของนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลห่วงใยประชาชนจากการติดตามสถานการณ์เหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็พบว่าประชาชนเนี่ยต้องเผชิญต่อความกดดันทั้งร่างกายจิตใจความหวาดกลัวความตื่นตระหนกนะครับจากการพลัดพรากจากครอบครัวการอยู่ห่างบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยประชาชนบางกลุ่มที่เรียกว่าต้องได้รับผลกระทบต่อจิตใจอย่างรุนแรงจากการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักจากเหตุการณ์ความไม่สงบครั้งนี้นะครับสำหรับปัจจัยและก็สถานการณ์ต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของประชาชนทำให้เผชิญภาวะความเครียดและความกดดันประกอบด้วยหนึ่งครับความไม่แน่นอนของสถานการณ์ไม่รู้ว่าปัญหาจะยุติลงเมื่อใดนะครับ ทำให้เกิดความกังวลและก็ความรู้สึกไร้ความมั่นคงสองคือการพลัดพรากและก็การสูญเสียแยกจากบุคคลอันเป็นที่รักนะครับสูญเสียบ้านหรือทรัพย์สินเป็นการสูญเสียทั้งสิ่งที่ผูกพันทางใจและก็ฐานะความเป็นอยู่สามแรงกดดันทางเศรษฐกิจรายได้ลดลงการทำงานหยุดชะงักทำให้ภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยกลายเป็นความเครียดสะสมสี่นะครับสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการฟื้นฟูจิตใจที่อยู่อาศัยชั่วคราวหรือว่าพื้นที่แออัดขาดความเป็นส่วนตัวทำให้ผ่อนคลายได้ยากนะครับและห้าก็คือความกลัวและก็ข่าวสารที่กระทบใจนะครับการรับข่าวสารซ้ำๆหรือข่าวลือที่ไม่เป็นจริงเนี่ยอาจทำให้เกิดความวิตกกังวลนะครับเกินไปเกินจริงได้สถานการณ์เช่นนี้เนี่ยหากขาดการดูแลที่เหมาะสมนะครับอาจจะทำให้เกิดภาวะเครียดเรื้อรังแล้วก็นำไปสู่ภาวะซึมเศร้าหรือปัญหาสุขภาพจิตอื่นๆได้นะครับโดยกรมสุขภาพจิตก็แนะนำประชาชนนะครับสามารถสังเกตอาการความเครียดได้นะครับจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายจิตใจและพฤติกรรมเช่นนอนไม่หลับเบื่ออาหารหรือว่ากินมากผิดปกติหงุดหงิดง่ายใจสั่นร้องไห้บ่อยหรือถอนตัวจากสังคมนะครับไม่อยากพูดกับใครซึ่งก็มีวิธีการดูแลตนเองเบื้องต้นดังนี้นะครับก็คือหนึ่งดูแลร่างกายแข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอสองจำกัดการเสพข่าวสารที่กระทบใจเลือกรับข่าวสารนะครับจากแหล่งที่เชื่อถือได้แล้วก็กำหนดเวลาเสพข่าวเพื่อลดความตึงเครียดสามนะครับใช้เทคนิคผ่อนคลายจิตใจหรือทำกิจกรรมที่ชอบนะครับพูดคุยแล้วก็ขอความช่วยเหลือเปิดใจเล่าความรู้สึกกับคนที่ไว้ใจหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญผ่านสายด่วนสุขภาพจิตหนึ่งสามสองสามและสี่ครับสร้างกิจวัตรประจำวันที่มีความหมายนะครับวางแผนทำสิ่งเล็กๆที่สำเร็จได้ในแต่ละวันเพื่อสร้างขวัญและก็กำลังใจ แล้วก็ความรู้สึกควบคุมชีวิตการดูแลจิตใจของเราเองก็คือการเสริมภูมิคุ้มกันทางอารมณ์และหากพบว่าความตึงเครียดเนี่ยรบกวนชีวิตประจำวันนะครับควรที่จะขอความช่วยเหลือโดยที่ไม่ลังเลนั่นเองนะครับก็ลองสังเกตอาการดูนะคุณผู้ฟังนะหลายๆคนที่มีอาการเหล่านี้นะครับก็ควรที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือว่าปรึกษาจิตแพทย์ได้เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไปปรึกษาจิตแพทย์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเป็นผู้ป่วยอะไรขนาดนั้นนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะหลงทางไปนะครับนะต้องมีผู้ที่คอยแนะนำนำทางเรากลับมาว่าควรจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยเป็นอย่างไรในการที่เราจะสามารถที่จะอยู่ในสังคมในปัจจุบันในเรื่องราวของสถานการณ์ต่างๆได้นะครับไปติดตามภารกิจของกองทัพกันบ้างหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคโดยฉีดวัคซีนถ่ายพยาธิและก็ยาบำรุงโคสายพันธุ์พื้นเมืองและคำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลปรับปรุงสายพันธุ์โคอย่างเป็นระบบและก็มีประสิทธิภาพณตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับดำเนินกิจกรรมภายในศูนย์การเรียนรู้ดำเนินการในส่วนของการผลิตถ่านจากกะลามะพร้าวนะครับเพื่อลดต้นทุนในการซื้อถ่านไว้ใช้ในครัวเรือนและก็สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวอีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงานต่อไปนะครับณศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดกำลังพลชุดผสมเทียมของหน่วยให้บริการผสมเทียมโคแม่พันธุ์ด้วยน้ำเชื้อบรามันแดงนะครับรวมทั้งปฏิบัติการด้านปศุสัตว์ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลจุมพลอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตออกบริการผสมเทียมโคให้กับสมาชิกเกษตรกรที่เลี้ยงโคพร้อมทั้งให้ความรู้เรื่องปศุสัตว์และก็การรักษาสัตว์เบื้องต้นณบ้านไทยเจริญตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬและที่บ้านนาโพตำบลนาโพอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้นะคุณผู้ฟังทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย